เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ The Leader Insight นะครับ ช่วงนี้เราจะมาพบกับรองศาสตราจารย์ดร.มนตรี โสคติยานุรักษ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจนะครับ วันนี้อาจารย์จะมา อธิบายให้เราเห็นถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นกับโลกแล้วก็กับประเทศไทยนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางครั้งล่าสุดนะครับ ซึ่งเกิดเหตุความขัดแย้งโดยตรงระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ดร.มนตรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิระครับท่านผู้ฟังครับ ครับก็จากวันที่ 13 นะครับซึ่งเป็นเทศกาลสงกรานต์ของไทยเรานะครับก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นในตะวันออกกลางนะครับก็คือเป็นเหตุการณ์ระหว่างอิหร่านกับประเทศอิหร่านกับประเทศอิสราเอลนะครับซึ่งอันนี้ก็ เรามามองในมุมของเศรษฐกิจว่าเอ๊ะแล้วจะกระทบอย่างไรบ้าง กระทบต่อเศรษฐกิจโลกและของไทยเราจะถูก ได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละประเด็นแล้วกัน นะครับตะวันออกกลางเนี่ยครับก็เป็นเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นก็เป็นเหตุการณ์ความขัดแย้งกันนะครับซึ่งอันนี้ก็จะสิ่งที่จะมีผลทางเศรษฐกิจที่เราวิตกกันและคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นนะครับก็คือประการแรกก็คงจะมีการโต้ตอบแน่นอนนะครับจากประเทศอิสราเอลซึ่งอันนี้ก็มีการนักวิเคราะห์หลายท่านทั้งต่างประเทศเองก็มองว่าน่าจะภายในสัก 1-2 สัปดาห์นี้น่าจะมีการโต้ตอบนะครับเพราะฉะนั้นเพียงแต่จะขอบเขตจะแค่ไหนอันนั้นแต่แล้วก็ตามนะครับไม่ว่าผลจะ โต้ตอบแบบใดก็ตามสิ่งที่ตามมาก็คงจะมีปัญหาเรื่องของ กลไกสำคัญทางเศรษฐกิจก็คือเรื่องของน้ำมันเพราะตะวันออกกลางเนี่ยครับเป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งผลิตน้ำมันใหญ่ของโลกและน้ำมันเนี่ยครับเป็นปัจจัยสำคัญในกระบวนการผลิตนะครับ ต้นทุนในการขนส่งทั้งหลายเนี่ยอิงราคาน้ำมันทั้งสิ้นซึ่งที่ผ่านมานะครับจากเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเมื่อ2ปีที่ผ่านมาก็เกิดผลตามมาก็คือราคาน้ำมันเหมือนกันและสุดท้ายก็มีผลต่อเรื่องราวของต้นทุนในการผลิตต้นทุนในการขนส่งและนำไปสู่ปัญหาเงินเฟ้อซึ่งสูงมากนะครับในช่วงของปี 65-66 นะครับซึ่งสุดท้ายก็หนีไม่พ้นต้องมีการปรับ ขึ้นดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยครับก็น่าจะมีผลสิ่งที่คาดการณ์กันว่าคือว่าเรื่องราวของราคาน้ำมันน่าจะมีผลนะครับและจากตรงนั้นก็จะกระทบอย่างอื่นพูดง่ายๆก็คือราคาน้ำมันเนี่ยครับ ของในโลกเรานี่เคยราคาน้ำมันสูงสุดนะครับเมื่อปี 2000 ประมาณ 2011 ราคาน้ำมันขึ้นไปสูงสุดที่ ประมาณ 147 เหรียญนะครับ 2009 2010 ช่วงนั้นนะครับ ครั้งนี้ก็มองว่าถ้าเกิดเหตุการณ์จะรุนแรงขึ้นก็คงแต่ไม่น่าจะถึงนะครับก็คิดว่าตอนนี้ราคาน้ำมันก็มาอยู่ที่ประมาณ 90 เหรียญต่อบาร์เรลก็คิดว่าคงจะบวกลบเล็กน้อยนะครับเพราะสถานการณ์ครั้งนี้เนื่องจากว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยครับ สหรัฐอเมริกาเองถ้าเรามองแล้วบังเอิญอยู่ในช่วงของการเลือกตั้งเพราะนั้นผู้สมัครประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาครั้งนี้ก็คือประธานาธิบดีโจไบเดนและคู่แข่งก็คือโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งเชื่อว่าคงจะวางตัวกลางๆเพื่อที่จะรักษาฐานคะแนนของตัวเองเพราะสถานการณ์ครั้งนี้น่าจะจำกัดขอบเขตอยู่ในพื้นที่ เฉพาะผู้ที่ขัดแย้งและในตะวันออกกลางนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดมีการโต้ตอบที่รุนแรงขึ้นอาจจะนำไปสู่การปิด ช่องแคบฮอร์มุชนะครับและอาจจะนำไปสู่ปัญหาเรื่องของการขนส่งด้วยตามมานั่นก็เป็นสิ่งที่เรามีการคาดการณ์กันบังเอิญประเทศไทยเราเนี่ยครับก็คือเราก็เกี่ยวข้องกับต่างประเทศค่อนข้างเยอะโดยผ่านกลไกของการ ค้านะครับผ่านการส่งออกนะครับและก็ผ่านกลไกของการลงทุนจากต่างประเทศหรือ FDI และก็การท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยครับด้วยปัจจัยที่เราพึ่งพาต่างประเทศค่อนข้างเยอะปัจจัยนอกประเทศก็เลยเป็นตัวแปรสำคัญเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเผชิญคือว่าถ้าราคาน้ำมันสูงขึ้นอันนี้แน่นอนครับประเทศไทยนำเข้าน้ำมันเนี่ยครับพูดง่ายๆก็คือเรานำเข้าน้ำมันวันหนึ่งนะครับก็ตกประมาณสัก 800,000 กว่าบาร์เรลต่อวันนะครับประเทศไทยใช้น้ำมันวันประมาณ1ล้านบาร์เรลต่อวัน เราผลิตได้เองประมาณสักประมาณ 140,000 150,000 ที่เหลือนำเข้าประมาณ 800,000 กว่าบาร์เรลต่อวันเพราะฉะนั้นถ้าราคาน้ำมันขึ้นเนี่ยเราก็จะเดือดร้อนทันทีทุกวันนี้ราคาน้ำมันของไทยเราเนี่ยครับเราก็ใช้วิธีการ อุดหนุนอยู่นะครับโดยใช้กองทุนน้ำมันซึ่งตอนนี้กองทุนน้ำมันเองเนี่ยก็ติดลบอยู่แล้วประมาณแสนกว่าล้านเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเราจำเป็นต้องดูแลและก็จะอุดหนุนราคาน้ำมันอย่างไรนะครับและกองทุนจะรับภาระได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้เป็นประเด็นที่เราต้องเตรียมรับมือเหมือนกันนะครับว่าถ้าสถานการณ์เลวร้ายเนี่ยปัญหาตามมาก็คือปัญหาเรื่องของราคาน้ำมันและก็กองทุนน้ำมันนะครับถ้ากองทุนน้ำมัน ไม่สามารถจะดูแลได้นั่นก็หมายถึงราคาน้ำมันก็ต้องขึ้นถ้าขึ้นนั่นก็หมายถึงสินค้าต่างๆก็ต้องปรับตัวสูงขึ้นค่าขนส่งก็สูงขึ้นนะครับค่าเดินทางก็แพงขึ้นค่าโดยสารเครื่องบินก็จะแพงขึ้นอันนี้ก็จะกระทบต่อหลายๆอย่างนะครับอีกประการหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันก็ยังมีเรื่องของ แก๊ส LPG ก็คือแก๊สหุงต้มที่ใช้ในครัวเรือนซึ่งทุกวันนี้เราก็พยายามดูแลอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิด น้ำมัน ปรับตัวสูงขึ้น แก๊ส LPG ก็คงต้องหนีไม่พ้นก็ต้องขึ้นตามอันนี้เราจะดูแลอย่างไรเราจะอุดหนุนอย่างไรซึ่งอันนี้ก็จะกระทบต่อการครองชีพของภาคประชาชนด้วยอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่จะกระทบโดยตรงโดยผ่านกลไกของราคาน้ำมันและราคาแก๊สแต่ถ้าเกิดสถานการณ์ หนักขึ้นนะครับเช่นอาจจะมีการโต้ตอบกันระหว่างสองฝ่ายและก็อาจจะมีการปิดช่องแคบฮอร์มุซซึ่งเป็นเส้นทางการขนส่งสินค้าจากเอเชียไปยังยุโรปนะครับผ่านคลองสุเอซซึ่งจะต้องผ่านช่องแคบนี้เพราะฉะนั้นนั่นก็หมายถึงว่าการขนส่งทั้งหลายก็จะลำบากขึ้นต้นทุนในการขนส่งเองนะครับก็หนีไม่พ้นครับถ้าเกิดมีการปิดช่องแคบฮอร์มุซนั่นก็หมายถึงยุโรปสินค้าที่จะส่งไปยุโรปนั้นก็จำเป็นต้องอ้อม นะครับทวีปแอฟริกาทั้งทวีปซึ่งใช้เวลาประมาณ14วันค่าขนส่งก็ต้องแพงขึ้นนั่นก็หมายถึงต้นทุนในการขนส่งก็จะสูงขึ้นราคาสินค้าก็จะต้องแพงขึ้นตามไปด้วยอันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ จะต้องประเมินกันนะครับว่าสถานการณ์จะเลวร้ายถึงขั้นไหนอย่างไรก็ตามตะวันออกกลางกับประเทศไทยนั้นมีการค้ากันไม่มากเท่าไหร่นะครับก็คือว่าเราส่งออกไปประเทศในตะวันออกกลางนะครับประมาณ 2.8% ของการส่งออกทั้งหมด ขณะเดียวกันเรานำเข้าจากประเทศตะวันออกกลางนะครับประมาณ 10% โดยนำเข้าส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของปิโตรเลียมหรือน้ำมันและพลังงานเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นตัวแปรที่เราจะต้องคำนึงถึงเหมือนกันนะครับนั่นก็หมายถึงอาจจะต้องมีแหล่งอื่นสำรองไหมนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องคำนึงถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยครับการที่ มีการน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นช่องแคบโฮมุสมีการปิดอันนี้ก็จะกระทบแน่นอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นประเด็นส่วนเรื่องของการลงทุนเนี่ยครับของตะวันออกกลางที่มาลงทุนในประเทศไทยก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะไม่มีกระทบเรื่อง FDI ก็คือ Foreign Direct Investment อาจจะไม่กระทบมากนักนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องการส่งออกนำเข้าก็ถือว่าส่งออกอาจจะไม่มีผลมากนะเพราะว่าเราสามารถส่งออกไปที่อื่นเพราะว่าสัดส่วนไม่มากส่วนการนำเข้านี่อาจจะเป็นตัวแปรเพราะเรื่องพลังงานยกเว้นว่าเราจะหาแหล่งอื่นนะครับแล้วก็อาจจะมีการปรับโครงสร้างซึ่งอันนี้ต้องใช้เวลานะครับโครงสร้างของการใช้พลังงานซึ่งอันนี้คงต้องใช้เวลาพอสมควรเดียวกันทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามองแล้วเนี่ยครับกลไกตรงนี้นะครับ ของไทยเราอาจจะได้รับผลกระทบในเชิงของทางเศรษฐกิจ โดยตรงจากน้ำมันจากตะวันออกกลางไม่น่าจะมากนักแต่ผลทางอ้อมก็คือว่า การที่น้ำมันแพงขึ้นเนี่ยครับจะกระทบต่อเงินเฟ้อและอันนี้ก็จะกระทบต่อบรรยากาศต่างๆเรื่องของตลาดการเงินซึ่งอันนี้จะเป็นประเด็นสำคัญนะครับซึ่งมันจะโยงมาถึงเรื่องของอัตราดอกเบี้ยและก็โยงมาถึงเรื่องของตลาดหุ้นซึ่งเราก็หวังว่าตลาดหุ้นของเราเนี่ยครับจะเริ่มคึกคักขึ้นจะเริ่มดีขึ้นมีความเชื่อมั่นมากขึ้นนโยบายต่างๆของภาครัฐออกมาแล้วเพราะฉะนั้นก็หวังว่าตรงนี้แต่ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นนั่นก็หมายถึงว่าถ้าราคาน้ำมันเกิดปรับตัวสูงขึ้นนั่นก็คือภาวะเงินเฟ้อยังคงอยู่ในอัตราที่สูงทั่วโลก การที่เราหวังว่าอัตราดอกเบี้ยจะปรับลดคงจะยังไม่เห็นและคงต้องเลื่อนเวลาออกไปแล้วนั่นก็หมายถึงอัตราดอกเบี้ยในเมืองไทยก็คงจะต้องคงไว้เช่นเดียวกันอันนี้ก็คงจะต้องยอมรับเงื่อนไขนี้นะครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเป็นอีกตัวแปรหนึ่งพออัตราดอกเบี้ยไม่ลงเนี่ยครับสิ่งที่ตามมาคือตลาดหุ้นก็จะกระทบแหละนะครับตอนแรกเราก็หวังว่าถ้ามีอัตราดอกเบี้ยปรับลงเมื่อไหร่เนี่ยครับตลาดหุ้นก็จะ คึกคักขึ้นเพราะเม็ดเงินจะย้ายจากตลาดทุน ตลาดเงินไปสู่ตลาดทุนนะครับโดยขึ้นอยู่กับผลตอบแทนเพราะถ้าดอกเบี้ยลดนะครับตลาดหุ้นก็หวังว่าน่าจะดีขึ้นเพราะตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นว่า เราที่เราหวังไว้เนี่ยครับจะเกิดขึ้นหรือไม่ตรงนี้คงจะต้องเตรียมตัวกันหลายมิติทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าปีนี้ของไทยเราเนี่ยครับหลังจากสงกรานต์มาเราก็ดูมันจะมีตัวเลขที่น่าสนใจนะครับเรื่องของการท่องเที่ยว3 เดือนแรกของปีนี้เนี่ยครับของไทยเรามีนักท่องเที่ยวเดินทางมาประมาณ10 ล้านคนก็คือมากกว่าที่เราคิดไว้นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดคูณ4เข้าไปเนี่ยปีนี้ก็คงได้เห็นใกล้ๆ40 ล้านคนนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็น ตัวแปรที่จะช่วยแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ เรื่องของเหตุการณ์ในตะวันออกกลางและอาจจะนำไปสู่เรื่องของราคาน้ำมันค่าเดินทางค่าโดยสารเครื่องบินสูงขึ้นอาจจะกระทบตรงนี้เหมือนกันเพราะตรงนี้ก็ คงจะต้องเตรียมรับมือเหมือนกันนะครับถ้าสถานการณ์เป็นแบบนั้นขณะเดียวกันในประเทศของเราเองเนี่ยครับตอนนี้ก็โชคดีภาครัฐเม็ดเงินก็เข้าสู่ระบบและหลังจากที่ผ่านสภาเรียบร้อยก็ประมาณปี67อันนี้ผมว่าอันนี้ก็เป็นตัวแปรตัวหนึ่งที่จะช่วยในเชิงบวกว่าเราพอจะมีเครื่องไม้เครื่องมือทางการคลังในการขับเคลื่อนในการกระตุ้น ในการจับจ่ายใช้สอยก็คือเม็ดเงินลงทุนเนี่ยครับของปี67 7 แสนล้านก็จะเริ่มเข้าสู่ระบบเพราะนั้นก็ตอนนี้อยู่ที่วิธีการจัดการแหละก็เดียวกันปี68ก็ดูมันจะมีการขาดดุลมากขึ้นก็จะมาเสริมในช่วงท้ายปีเพราะตรงนี้ก็คือคิดว่าเราก็มีเครื่องมือดีกว่าช่วงต้นปีนะครับหวังว่าเครื่องมือเหล่านี้อาจจะมาช่วยชดเชยได้บ้างเพียงแต่บริหารจัดการอย่างไรอย่างไรก็ตามเราคงต้องติดตามสถานการณ์เรื่องของตะวันออกกลางอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าตัวแปรสำคัญคือเรื่องของราคาน้ำมันเพราะประเทศไทยเราใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะแล้วก็อิงน้ำมันจากตลาดโลกเป็นส่วนใหญ่ซะด้วยนะครับ
ครับ ครับ จำเป็นต้องมีมาตรการอื่นเพิ่มเติมนะฮะที่จะกระตุ้นหรือว่าดูแลพยุงเศรษฐกิจเพราะว่าล่าสุดนี้เห็นมีข่าวว่าสิงคโปร์เนี่ยก็เตรียมแจกเงินเหมือนกันอาจารย์8,000ประมาณ 8,000 บาทมั้งนะฮะสำหรับประชาชนนะอาจารย์
ครับครับก็คือของไทยเราก็คงจะทีนี้ก็คือว่าเนื่องจากว่า พื้นที่ทางการคลังนะครับก็คือว่าการที่เราขาดดุลมากๆก็จะทำให้ภาระหนี้ก็เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบริหารให้ดีครับเพราะการที่หนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยครับมันก็จะทำให้ช่องว่างทางการคลังมันเหลือน้อยลงนะครับเพราะเพดานของการก่อหนี้ของไทยเราเนี่ยกำหนดไว้ว่าห้ามเกิน 70% นะครับถ้าบวกของ ปี 67 เข้าไปนะครับขาดดุลและปี 68 ถ้าขาดดุลบวกเข้าไปเนี่ยครับก็จะประมาณ 67% ของ GDP พูดง่ายๆก็คือยังอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังเพียงแต่ว่าเหลือพื้นที่อีก 3% เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจโลกว่ามีโอกาสที่จะพลิกผันอาจจะเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นความขัดแย้งเกิดขึ้นอาจจะส่งผลถ้าเราเตรียมสำรองตรงนี้ไว้เราเรียกว่า พูดง่ายๆก็คือมีเครื่องมือทางการคลังเหลืออยู่ในการช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไว้ในยามฉุกเฉินได้ก็อาจจะทำให้เราก็สบายใจขึ้นนะครับแต่ถ้า เราไปใช้เต็ม พื้นที่แล้วเนี่ยครับก็อาจจะทำให้เราก็อาจจะลดเครื่องมือเหล่านี้เราอาจจะไม่สามารถช่วยได้ในยามฉุกเฉินนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงต้องดูแล้วครับว่าจะบริหารจัดการยังไงขณะเดียวกันสิ่งที่เรา ได้วงเงินขาดดุลที่เราได้มาจากการกู้มา ใช้ในงบประมาณแผ่นดิน 67 และ 68 นี้ก็อยากจะให้มีการใช้เต็มที่นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับก็คือว่าพูดง่ายๆก็คือให้เกิดประโยชน์เต็มที่นะครับอันนี้ก็คงต้องไปคิดวิธีกันแล้วครับว่าเราจะยังไงนอกเหนือจาก จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยผ่านเครื่องไม้เครื่องมือนโยบายที่แถลงไว้ในสภาอาจจะมีอย่างอื่นมาเสริมด้วยหรือไม่นะครับเช่นที่เราเคยคุยกันว่าเราจะให้ปลาหรือจะให้ปลาพร้อมเครื่องมือจับปลาอันนี้ก็มีหลายวิธีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คงจะต้องไป ช่วยกันในภาครัฐนะครับก็คงจะต้องบริหารจัดการอย่างไรนะครับ
ถ้าอย่างนั้นแปลว่าอาจจะต้องทบทวน โครงการแจกเงินนะครับเพราะว่าใช้งบเยอะเก็บเอาไว้บางส่วนเพื่อจะได้ใช้ในยามจำเป็นมากกว่านี้ได้
ครับก็ดูแล้วก็คือว่าในเมื่อสถานการณ์ปัจจัยภายนอกประเทศไทยเนี่ยครับด้วยโครงสร้างเราพึ่งพาต่างประเทศค่อนข้างเยอะเศรษฐกิจไทยอยู่ได้ด้วยนอกประเทศประมาณ 72% เพราะฉะนั้นการที่ต่างประเทศเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดความขัดแย้งขึ้นกระทบกับประเทศไทยเราค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นถ้าเรามีพูดง่ายๆคือเรามีพื้นที่ทางการคลังเหลืออยู่ เป็น buffer นะครับเผื่อกันชนอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เราก็ทำงานสบายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คืออาจจะต้องเผื่อไว้บ้างนะครับสำรองไว้ในยามฉุกเฉินจริงๆนะครับขณะเดียวกันการใช้เม็ดเงินก็ให้ใช้เกิดประโยชน์สูงสุดให้เกิดผลมากที่สุดทางเศรษฐกิจนะครับอันนั้นก็คงจะเป็นวิธีการที่ทำได้ในสถานการณ์ขณะนี้เช่นจะคิดโครงการอะไรต่างๆให้มันตอบโจทย์นะครับและยั่งยืนก็ยิ่งดีนะครับถ้าทำได้นะครับ
ครับ ครับ มีข้อเสนออะไรเพิ่มเติมไหมฮะอาจารย์ที่จะเตรียมรับมือเพราะว่าเมื่อวานนี้ตลาดหุ้น ก็ร่วงลงแรงนะลบไป30กว่าจุดประมาณ 2% ด้วยกันนะตอนนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างจะตื่นตระหนกในตลาดหุ้นนะฮะอาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างหรือเปล่าฮะที่ต้อง
ครับ
ยกการ์ดให้สูงมากขึ้น
ก็แน่นอนครับอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเพราะว่าเรื่องของตลาดทุนเนี่ยครับเนื่องจากว่าของไทยเราหยุดไป
ครับ
2-3 วันนะครับแต่ต่างประเทศเขาไม่ได้หยุดด้วยเพราะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับวันที่ 13เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นต่างประเทศเขาก็เปิดทำงานนะครับวันที่ 14 15เขาก็เปิดทำงานนะครับเพราะฉะนั้น กิจกรรมต่างๆมันก็เลยสะท้อนในเชิงของตลาดทุนนะครับตลาดหุ้นจะค่อนข้างตอบโจทย์ไวมากนะครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นปั๊บภายในไม่กี่วินาทีเนี่ยครับตลาดหุ้นตอบรับแล้วครับรับรู้แล้วก็ตอบรับนะครับเพราะไปสะท้อนเรื่องของธุรกิจน้ำมันกระทบผลกระทบเขาจะมีการวิเคราะห์เพราะนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะมองไปข้างหน้าเขาก็จะวิเคราะห์ว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วมันจะเกิดยังไงบริษัทกระทบยังไงและผลประกอบการเป็นยังไงแล้วราคาหุ้นก็จะปรับไปอย่างไรดัชนีหุ้นก็จะปรับตามเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือมันจะโยงกันเพราะฉะนั้นมันโยงจากผลของ
ครับ ครับ
ตัวแปรต่างๆทางเศรษฐกิจมันจะโยงและกระทบกันทีนี้พอตลาดหุ้นต่างประเทศซึ่งเป็นตลาดหุ้นขนาดใหญ่ซึ่งเป็นตัวแทนของเศรษฐกิจปกติตลาดหุ้นเนี่ยครับจะเป็นตัวแทนเศรษฐกิจจะมองล่วงหน้าเพราะตลาดหุ้นจะตอบโจทย์ไวมากเพราะนักลงทุนเขาจะมีข้อมูลข่าวสารเยอะมากและก็ประกอบการตัดสินใจและนักลงทุนจำนวนมากเพราะนั้นมันก็เลยพอจะเป็นตัวแทนอย่างตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาเนี่ยครับดัชนีดาวโจนส์เนี่ยมันบอกล่วงหน้าได้ประมาณ6เดือนนะครับว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงดัชนี
ครับ
บวกก็คือมองว่าเศรษฐกิจจะมีแนวโน้มดีถ้าดัชนีลบก็แสดงว่าเศรษฐกิจจะแนวโน้มไม่ดีอันนี้เป็น มันจะมีดัชนีชี้วัดอยู่นะครับซึ่งอันนี้ก็มันจะตอบโจทย์เร็วมากซึ่งประเทศเดียวกันครับพอต่างประเทศปรับลงของไทยเราตลาดของเราจะเล็กกว่านะครับและก็ความอ่อนไหวก็จะน้อยกว่าก็จะอิงตลาดต่างประเทศด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยมันโยงกันระหว่าง ตลาดหุ้นทั่วโลกเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกตัวแปรหนึ่งก็คือถ้าเราจะดูอย่างไรก็ดูตลาดหุ้นก็พอจะบอกได้ว่านักลงทุนคิดยังไงเพราะนักลงทุนเหล่านี้ก็คือเป็นกลุ่มซึ่งค่อนข้างจะเกี่ยวข้องโดยตรงแล้วก็มีความรู้และก็เข้าใจนะครับซึ่งตลาดหุ้นของบ้านเราเนี่ยก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ประมาณราว3ล้านคน
อา
นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สะท้อนได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งรัฐบาลก็คงจะต้องนำตัวเลขเหล่านี้มาประกอบเหมือนกันว่า นักลงทุนเขาคิดแบบนี้แล้วนะเพราะฉะนั้นจะทำยังไงคงต้องมีมาตรการอะไรบางอย่างไหมนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นต้องทุกประเทศก็คงจะต้องเตรียมรับมือนะครับเพราะสถานการณ์นี้เชื่อว่าเหตุการณ์ความขัดแย้งคงไม่จบภายในเร็วๆนี้คงจะยืดเยื้อนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงจะมีผลแน่นอนต่อเศรษฐกิจ ของโลกโดยผ่านน้ำมัน นะครับและก็เงินเฟ้อและก็ดอกเบี้ยนะครับซึ่งสุดท้ายก็โยงมาจากประเทศไทยเพราะเราเป็นประเทศที่ระบบเศรษฐกิจแบบเปิดเพราะหนีไม่พ้นเพราะตรงนี้ถ้าเกิดเรามีอะไรสำรองไว้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่เราเผื่อไว้ใช้ในยามฉุกเฉินก็คือตั้งรับไว้เตรียมรับมือไว้ถ้าไม่มีก็โชคดีไปถ้ามีเราจะรับมืออย่างไรผมว่าถ้าเราเตรียมเป็นกรณีกรณีไว้ก็จะทำให้การทำงานของภาครัฐก็จะง่ายขึ้นและก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคเอกชนและก็นักลงทุนด้วยนะครับ
ครับครับวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์ดรมนตรีนะครับที่มาฉายภาพให้เราเห็นถึงสถานการณ์ในตะวันออกกลางแล้วก็ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นทางด้านเศรษฐกิจกับทั้งโลกนี้แล้วก็จากทั้งประเทศไทยด้วยนะฮะจะได้เตรียมมือเตรียมตัวรับมือกับเรื่องนี้กันได้อย่างเหมาะสมนะครับขอบพระคุณอาจารย์ดรมนตรีนะครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็หมดเวลาพอดีนะครับสำหรับช่วงของรายการ The Leader Insight ในวันนี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา 9:30 น.ถึง 10:30 น.ครับวันนี้ผมจิระลาไปก่อนสวัสดีครับ